วิดีโอต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคาย ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีหายหน้าหายตาไปนานเลยขอโทษด้วยนะพวกมึง พอดีกูไปดูแลลูกบ้านมา แล้วก็ช่วงนี้งานเยอะเหมือนกันนะ นี่เลยกูเจอเกมใหม่ เกมแม่งอ่านยาก อ่านว่าเดี๋ยวกูขึ้นซับให้พวกมึง ขึ้นมา อ่านดิ
Alliance.
นี่แหละ ชื่อเกมสะกดตามนี้เลย เป็นรูปเป็นรูปพวกอเวนเจอร์นะ
Alliance.
พวกมึงรู้จักกันอยู่แล้วนะสำหรับ ใครที่ดูนะ กูว่ารู้จักกันหมด มันแน่นอนอยู่แล้วที่พวกมึงต้องรู้จัก ตัวละครพวกนี้นะ กูว่ามันน่ารักดีเว้ย เออ มันน่ารักดี ก็เลยลองเล่นดู หาเกมใหม่ให้ลูกบ้านเล่นหน่อยบางทีคือเขาก็บอกว่าบางที เสี่ยผมเบื่อ บาคาร่ามีอะไรแนะนำไหมก็เลยอ่ะ ลองมาหาดูก็เลยหายไปวันสองวันขอโทษด้วยจริงๆ เออ ไอเอเนี่ยไอตัวสัญลักษณ์ Avenger A สีทองเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวเชื่อมปะใช่ไหม เออใครเคยเล่นก็มาคุยมาบอกมาคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน แต่ก็ว่ามันน่าจะใช่ตัวเชื่อมแหละ อืม เออ ว้าว เกมมันน่ารักมากเลยมึงชอบ มีน้องฮัก น้องแมน น้องกัปตัน มีฮอก มีฮอก ไม่มีฮอกหรือฮอกอายวะฮอกอายดิ เออ มีฮอกคือตัวละครอะไรวะคุณคุ้น เออช่างมันแล้วกัน ตอนนี้กู bet อยู่ที่สิบห้าบาทนะ ตอนนี้เริ่มมาหัดเล่นสล็อตบ้างแล้ว กูว่ามันสนุกดี มันสนุกตรง หลายๆเกมสล็อตเนี่ย มันมีความพิเศษของแต่ละเกมว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้ขอเกมอันนี้ก่อน ชื่อเกมก็นั่นแหละ ตามที่ขึ้นให้พวกมึงเนี่ยอะไร อะไรประมาณนี้ พูดไม่ถูกลิ้นพัน <coughs> แปลเป็นไทยคือเกมพันธมิตร <laughs> แปลเป็นไทยเกมเฮี้ยมาก ตอนนี้เบ็ดอยู่ที่สามสิบแล้วนะ พวกมึง อืม ไปน้องฮักกูมาแล้ว ไอ้เหี้ยอ๋อ เราสามารถชี้ได้นะว่าตัวนี้มันให้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ป่ะ ใช่ไหม แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะเอ้ยสามสิบห้าบาทเฮียได้ห้าบาท เริ่มแล้วเจ็ดสิบห้าเราเริ่มเจ็ดสิบห้ากันแล้ว วันนี้มากับเพลงโตเกียวดิฟ เออ สาย Avenger และสาย Fast and Furious เนี่ย พูดเลยว่าถูกใจแน่นอนเลยนะ ทั้งเพลงทั้งคลิป ไป ไปครับไปครับไป เออเออ ขออีกทิ้งขออีกทิ้งขออีกทิ้งเออ เรียบร้อย โบนัสเกม โบนัสเกมเป็นยังไงอยากรู้จริงๆเลย เออ มีให้เลือกด้วย ต้องไอรอนแมนเท่านั้น กดมา อ๋อ ไอรอนแมนกลายเป็นตัวเชื่อมนะ เพราะฉะนั้นขอดูหน่อยว่าชื่อไอ้น้องไอ้อุ้ยอุ้ยเยดแค่เต็มหน้ากระดาน เท่าไหร่กันเชียว เจ็ดร้อยแล้วแปดร้อยเก้าร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองหนึ่งพันสามหนึ่งพันสี่หนึ่งพันห้าหนึ่งพันโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้านะไม้เดียว โอ้บ้าโอ้โห น้องไอรอนว่าไงน้องไอรอนมาแล้วครับผม ยอดรวมตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะ ยังไม่จบนะ free spin ยังมีอยู่เหลือหก free spin กันเลยทีเดียวเชียว เออเออเอออเวนเจอร์ลงมาอเวนเจอร์ลงมาอเวนเจอร์ โอ้ยสี่สิบบาทไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่า ไม้แรกเนี่ยโอ้โหแตก แตกเละแต่เทคด้วย ไปครับผมไปไปไป yes สองร้อยไปโอ้ยไม่พอสามร้อยก็ได้อ่ะเห็นใจอีปากดี โอ้สวยสวยสวยวายสวยไม่รู้ว่าเชื่อมอะไรบ้าง โอ้โหเลเซอร์สามร้อยยี่สิบนะ ตอนนี้อยู่ที่ สามพัน นะ สามพัน กับอีกสิบบาท สามพันยี่สิบห้า สามพันสามสิบห้าไม้สุดท้ายขออีกสักร้อยหนึ่งแล้วกัน พอแล้วไม่โลภ เย็ดได้ว่ะได้ร้อยสี่สิบห้าบาทนี่ครับผม เป็นยังไงไม้เดียว เข้า free spin เท่านั้นแหละ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทที่เข้ามานะตอนนี้นะพวกมึง สนใจกันยังล่ะเกมแบบนี้น่ารักตามูตามิไหมล่ะไอ้ศาสตร์ เอ้ย ในเมื่อเรามีทุนแล้ว ขอเพิ่ม bet หน่อยละกันอุ้ยสามร้อยเยอะไป เจ็ดห้าเหมือนเดิมก่อน ตอนนี้ สามพันห้าร้อย แล้วนะที่เข้ามา bet เสร็จแล้วเราได้กำไรแล้ว สามพัน เอ้ยมึงจะเข้าอีกเหรอมึงเข้าอะไรบ่อยนักบ้า เข้ามาดี ไม่เข้า ได้ทำแค่เสียงอ่อยๆโอ้ยน้องฮักกูลงมาแล้วทอกระดอกเออทอกระดอกก็มา อย่าผวนนะทุกคน โอเคไปสัตว์มา สามสิบเจ็ดจุดห้า เออ เออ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  เริ่มแห้งแล้ว อืม เริ่มแห้งแล้ว ไปครับผมไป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  แห้งบ่อยไปแล้วนะ เราควรเลิกดีไหม พวกมึง กูควรเลิกดีไหม <coughs> วันนี้ที่มาเล่นเนี่ย ไม่ว่าจะบาคาร่าหรือสล็อตหรืออะไรแล้วแต่ตั้งงบไว้ว่าตัวเองอยากได้เท่าไหร่แล้วก็เลิกนะ จริงๆวันนี้สี่ร้อยอ่ะ จริงๆตัวเองตั้งคิดว่าสักสองพันอ่ะก็ดีแล้วนะ อืม สองพันก็สวยแล้ว แต่ว่าช็อตแตกขนาดนั้นก็เลยขอเพิ่ม เส้นชัยให้มันไกลสักหน่อยกัน แล้วขอเป็นสักห้าพันดีกว่ากำลังสวย สี่ร้อยแตกห้าพันก็ไม่น่าเกลียดนะ เออ หาเงินในเวลาไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ แต่ถ้าได้นะ ถ้าได้นะ เอาใช้คำว่าถ้าได้ก่อน <laughs> ที่พูดเนี่ยคือถ้าได้ ส่วนใครที่สนใจเนี่ย ลิงก์อ่ะอยู่ใต้คลิป พวกมึงกดเข้ามาเลย โอเค ไปกันต่อเลยครับ เอ๋เอ๋ เอ้ย มาว่า มา ทำไมไม่มาลูก มันมีสองภาค เกมมันมีสองภาค แสดงว่าฮีโร่มันน่าจะคนละชุดกัน เดี๋ยวครั้งหน้า กูเล่นอีก อีกชุดหนึ่งให้พวกมึงดูดีกว่า เออ อันนี้ชุดแรกเขาเรียกว่าเซต Avenger New เอ่อ Avenger รุ่นแรก อ่า Avenger รุ่นแรกก็จะมีประมาณนี้นะ จริงๆมันต้องมี Black Widow ด้วยป่ะ Black Widow ไม่มาใช่ไหมโอ้น่าเสียดาย Black Widow สวยด้วย เอ้าหูตัวเชื่อมอยู่ตรงกลางแบบนี้เป็นยังไง เป็นยังไง เก้าร้อยครับ ไอ้สัตว์ กลับมาที่ สามพันห้าสิบ บาทแล้วนะ โอเค ยังกันไปยังไปกันต่อนะ ตอนนี้กู bet อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พวกมึงเห็นกันแล้วใช่ไหม เออ โอ้ยเฮียร้อยห้าสิบได้ยี่สิบห้า น้อยจังว่า เลิกแล้วเฮีย เลิกฟันสิงโตแล้วเฮีย นี่ดีกว่า เวนเจอร์ดีกว่าพวกมึง เออ ห้าร้อยบาท ตอนนี้เป็น สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วนะครับ เราเริ่มเพิ่ม bet เป็น สามร้อย แล้วนะ เออ สามร้อย ไม้แรก มา มา มาดิ ไอสัตว์ มา โอเค ยังขาดทุนอยู่ หนึ่งร้อย บาทครับ ยังไปกันต่อพวกมึง เออ เอ โอ้โห สองเอ กับน้องฮักของเรา ถอกระดอกไหมครับ หนึ่งพันสามร้อย เฮีย สี่พัน แล้วเราควรเลิกนะ แต่เราบอกไว้แล้วว่าเราอยากได้สัก ห้าพัน ถ้าได้ ห้าพัน เออ น้องฮักมาเรียบร้อย ห้าพัน กว่าบาทนะครับผม เอายังไม่ถึงเหรอ โอ้ยเฮียบวกเลขผิด สี่พัน เออ หนึ่งร้อย ขออีกสักไม้หนึ่งละกัน ไม้สุดท้ายแล้ว ตัวอะไรจะมา อุ้ย น้องฮัก น้องฮักมา จบเรียบร้อยได้แน่นอน ผมพูดเลย ห้าพัน ขึ้นยอดให้เลย ไปแล้วนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กูด้วยครั้งหน้า กูจะหาเกมใหม่ๆมาให้พวกมึงเล่นนะจ๊ะ